มากระบี่รอบนี้เราก็เจอแผ่นดินไหวเลยจ้า
Now it's so sunny.
Yeah. ก้าวมันใหญ่อยู่
โอ้ยพี่แม่เจ็บ
Daily.
Deans
Plus. Yeah.
ปวดท้องอะไรครับอึเหรอ
Mama, mama, mama.
What's that sound, guys? Is that a welcome drum?
ว้าว
What if someone just tripped?
You gotta be careful. Go. ตกน้ำนะ อย่าตกน้ำนะ
Is this just a pool?
Go guys.
เราจะได้เห็นตัวเอง เห็นตัวเองไหม Demi, who are you?
Baby. Do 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 da.
Do do dee da.
Do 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 da. Do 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 da da da. Do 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 da.
ได้ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงตัวใหญ่มากเลย
ระวังมันกัดนะ ก้าวมันใหญ่อยู่ ก้าวมันใหญ่อยู่
โอ้ยพี่แม่เจ็บ นั่นนะเพชรจับตรงนั้นนั่นนั่น
กล้องไข่
เดี๋ยวมันจะหมดแบตเตอรี่มันใกล้
Left.
This way.
La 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 la.
How big?
About the same size we saw. A baby. It was about a baby.
But it went in the hole.
There was also a baby. But it was about the same size, about.
เอาไปตรงนี้
มันลึกนะ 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 เจบี
สนุกไหม So the water's like here. กอดพี่เดกอดพี่เด เย้ <laughs> กลับมา รอบนี้มากัน5คนคราวนี้แล้วมาแค่4ตรงนี้มันลึกเหมือนกันเนาะ
ลึกตรงนี้ลึก
อู้เกาะห้องเกาะห้อง แต่รอบนี้คนเยอะมากรอบที่แล้วเรามาคือไม่มีคนเลย
โควิดไงโควิด
โอ้
อันนี้คนเต็มเลย
อัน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  อัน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 ใครอยู่ในกล้องใครอยู่ในกล้อง
ดีออนว่ายเองเหรอดีออนว่ายเองนะโอเคปล่อยดีออนนะปล่อย้แล้วนะ
โอ อ่ะเดี๋ยวปล่อยแล้วนะ
อ้าว no ไม่มีใครจับไว้เลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย้
ดีออนว่ายเองแล้วเหรอโอ ยเก่งนะเนี่ย
ว้าย แสบตาไหมลูก
นิดหน่อยโอเคนะเอาปล่อยดีออนแล้วปล่อยดีออนดีออนว่ายเองแล้ว
โอเคไหมครับ เอ้ย
ดีออนว่ายเองแล้วเก่งสุดๆเก่งสุดๆเก่งสุดๆ
นั้นแบบนี้ไป
ไปเลยเอาว่ายไปหามามีเลย
ไปแล้วไปหาแล้วเนี่ย
เอาว่ายกลับไปหามามีเลยวันนี้ one two three เอาไป
โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย เดมี่เดมี่เดมี่โอ้ยเทเทมาช่วยแล้ว เทเทเติมน้ำ
เต้
อ๋อถ้าน้ำมันทำให้มันแข็งขึ้นเหรอ
ด้วยด้วย
ใส่น้ำ
เห
เต้
กับ
รอ
เต้ใส่น้ำให้หน่อย
ใส่ ทรายกับน้ำกับทรายไม่มีน้ำมันทำแข็งแรง
อ๋อจริงเหรอ การแผ่นดินไหวไหม
<laughs> มากระบี่รอบนี้เราก็เจอแผ่นดินไหวเลยจ้า แผ่นดินไหวเลยทันที landing ปุ๊บก็แผ่นดินไหวเลย 3.5 ริกเตอร์ แต่ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วพวกเราไม่รู้สึกอะไรเลย ดีแลนอันนี้สรุปกันแผ่นดินไหวไหมเนี่ย ถ้าแผ่นดินไหวมันพังไหม พังไหม
แผ่นดินไหว
Earthquake. Will it survive an earthquake?
Not sure.
Not sure.
ไม่พัง
ไม่พังเหรอโอ้หรอหรอหรอ
Maybe it might survive, maybe it won't. I don't know.
What a cool lagoon. What are you getting in your pop tom, Dylan?
Three things: chocolate sauce, honey, and caramel sauce.
Oh, nice. Should put some Thai spice powder in yours too? No?
เอาล่ะ จบ 2 คืนที่นี่ เราก็ยังอยู่ทะเลใต้ต่อ เราจะไปที่อนันตราเกาะยาวใหญ่
เพิ่งเปิดใหม่เลย
เพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วก็ถึงแม้ว่าฝนจะตกปล่อยๆ แต่ว่ายังสวยอยู่เลยอ่ะ เราจะนั่งสปีดโบ๊ทไปกัน นี่ Bye bye Phulay Bay. Destination แรกเราจะไปไหนกันคะเดี๋ยวนี้
อนันตราเกาะยาวใหญ่
เกาะยาวใหญ่ แต่ก่อนจะถึงเกาะยาวใหญ่เราไปไหน
ฮะ
เราจะไปไหนก่อนเกาะยาวใหญ่
ไม่รู้ไปไหน
อ้าว
ไปทะเลแหวก
อะไรนะคะ
เรียกว่าสันหลังมังกร
สันหลังมังกร
You're gonna be able to walk around here like a big circle. Can you see it?
เห็นไหมเห็นคนยืน
Can you see where it is? Can you see where the water is going down?
What about right here?
Yeah, right here. Exactly what I mean.
Round circle.
Uh-oh. I need a round circle.
The dragon's back.
ถึงหลังมังกรครับนี่ค่ะ
Okay.
We're at the dragon's back. It's right here.
Awesome.
นี่เขาเดินกลาง ทะเลเลยเห็นไหม
Now it's so sunny.
Yeah.
It's a long line
And my eyelashes were flying.
like a circle you can walk.
Yeah. Good thing you got glasses.
ตื่นเต้นอะ <laughs> อะไรอะคะ
Side.
ทรายมันเริ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหม
And
ทะเล แหวก
the sand is coming up.
Sand's coming up.
People are jumping in the water.
Yeah. นี่เดี๋ยวจะเป็นสันหลังมังกรเนี่ยเขาเริ่มเดินลงไปแล้ว ตรงนี้นี่เห็นไหมสันหลังมังกร coming soon. Sassy Pants, this guy, this little guy, Sassy Pants. Deon คนนี้ชื่ออะไรครับคนเนี้ยคนนี้ชื่ออะไร
แต่ชินดี
ใครนะ
แต่ชินดี
เตชินดีเหรอไปลงน้ำกันไหม
Let's wait a bit. Let's wait a bit.
ตอนนี้ดีแลนกับเดมี่ยืนอยู่บนหลังมังกรเนี่ยตอนเนี้ยแต่ว่ามันจะยาวเดมี่ดูนี่นะหลังมังกรใช่ไหมมันจะยาวไปถึงตรงเกาะนู้นเลยเห็นไหมนู่นแล้วเดี๋ยวเดมี่จะเดินอย่างเงี้ยข้ามไปกลางทะเลไปถึงเกาะนู้นได้เลยนี่เดมี่ดูนู่นอันนู้นเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นถนนนะนู่นเลี้ยวไปถึงนู่นเลยโอเคไหม